สวัสดีครับ ผมเต็มจากบ้านสักทองคุณภาพบ้านร้องแหย่งจังหวัดแพร่ อี พี นี้ผมจะพาทุกท่านมาชมบ้านพักตากอากาศที่ทำจากไม้สักทองทั้งหลัง จะสวยงามขนาดไหนนั้นไปรับชมกันเลยครับ
บ้านไม้สักทองหลังนี้มีชื่อว่า บ้านประกายมุก บ้านไม้สักสุดคลาสสิก ดีไซน์เรียบง่ายแต่สวยงามทุกมุมมอง พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร ชั้นบนประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องโถง หลังคาทรงหน้าจั่วซ้อนกันสองชั้น เพื่อเพิ่มมิติให้บ้านดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ ชั้นล่างเราก็จะทำให้ตั้งแต่งานปูนฐานราก ตอกเสาเข็ม ทำคาน เทพื้นคอนกรีต และปูกระเบื้องให้เรียบร้อยสวยงามครับ สังเกตว่าชั้นล่างเราจะไม่ได้กรุฝ้าเพดานนะครับ เพื่อโชว์ความสวยงามของไม้โครงสร้าง และคงความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านไม้นั่นเองครับ บ้านยกใต้ถุนสูงแบบนี้มีประโยชน์มากๆครับ เพราะจะช่วยรับลมธรรมชาติได้ดี ทำให้เวลาเราอยู่ชั้นล่างใต้ถุนบ้าน จะรู้สึกโล่ง โปร่ง เย็นสบาย สุขภาพจิตสุขภาพกายก็จะดีไปด้วยอย่างแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปด้านบนบ้านเราก็จะพบกับซุ้มบันไดที่เพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับตัวบ้าน ช่วยให้บ้านดูดีมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นครับ ทางขึ้นซุ้มบันไดก็จะมีประตูเล็กๆน่ารักๆหรือที่เราเรียกว่าประตูกันสุนัข เสาคู่หน้าติดตั้งโคมไฟไม้ให้เรียบร้อยเพื่อเพิ่มแสงสว่างในเวลากลางคืน ซุ้มบันไดเพดานฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมติดตั้งโคมไฟแขวนช่วยเพิ่มมิติให้บ้านดูหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ เดินขึ้นบันไดมาแล้วเราก็จะพบกับประตูคู่แกะสลักลายมงคลที่มีความอ่อนช้อยสวยงาม ซึ่งประตูคู่แกะสลักนี้มีลายมงคลให้ท่านเลือกมากมาย ท่านสามารถเลือกลายมงคลได้ตามที่ท่านชื่นชอบเลยครับ เข้ามาในตัวบ้านชั้นบนแล้วเราก็จะพบกับห้องโถงที่มีความโอ่อ่าหรูหราในตัว ภายในเป็นผนังสองชั้น เพดานฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม ติดตั้งระบบไฟฟ้าให้พร้อมใช้งาน มีพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวแบบมินิที่จะต้องถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆท่านครับ ด้านบนเป็นชุดตู้ built-in ติดผนังที่สามารถเก็บสิ่งของได้มากมาย เคาน์เตอร์ครัวด้านล่างมีตู้ลิ้นชักสองชั้น พร้อมช่องใส่ตู้เย็นและเตาอบอัตโนมัติในขนาดที่พอดี ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เรายังได้ติดตั้งซิงค์อ่างล้างจานพร้อมก๊อกน้ำให้อีกด้วยครับ ขออนุญาตพาทุกท่านไปชมห้องนอนกันต่อเลยครับ ซึ่งห้องนอนนี้เป็นห้อง Master Room ครับ ห้องนอน Master Room คือห้องนอนหลักของบ้านที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมักจะได้รับการออกแบบมาอย่างหรูหรา และสะดวกสบายเป็นพิเศษครับ ภายในเป็นผนังสองชั้น พร้อมหน้าต่างโครงกระจกบานเปิดชุดสี่บาน มีประตูบานเลื่อนเพื่อเปิดออกไปรับอากาศที่ระเบียงทางเดินด้านนอกห้องนอน ติดตั้งพัดลมโคมไฟและไฟดาวไลท์ ช่วยให้แสงสว่างกระจายครอบคลุมได้ทั่วห้องนอน ห้องนอน Master Room นี้ยังมีตู้เสื้อผ้าไม้สักทองสองชั้นแถมให้ฟรีอีกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่สองกันต่อเลยครับ ภายในเป็นผนังสองชั้น เพดานฝ้าเรียบ พร้อมประตูบานเลื่อนเพื่อเปิดออกไปยังระเบียงทางเดินด้านนอกห้องนอน ติดตั้งโคมไฟและปลั๊กไฟให้พร้อมใช้งาน หากครอบครัวท่านใดที่มีลูกหลาน ก็สามารถแยกให้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนแบบนี้ เพื่อความเป็นส่วนตัว หรือจะปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องนั่งเล่น ห้องพระ ห้องเก็บของก็สามารถทำได้ครับ ห้องถัดไปก็ถือว่าเป็นห้องที่สำคัญของบ้านอีกหนึ่งห้องที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือห้องน้ำครับ ภายในปูกระเบื้องพื้นและผนังแยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน ติดตั้งสุขภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นชักโครก อ่างล้างมือพร้อมตู้ใต้อ่าง กระจกเงา ชุดฝักบัว rain shower ราวแขวน และชั้นวางติดผนัง บอกได้เลยว่าครบครันจริงๆครับ เพดานฝ้าเรียบพร้อมติดตั้งโคมไฟและไฟดาวไลท์ รวมไปถึงช่องแสงบานกระทุ้ง และพัดลมระบายอากาศครับ จุดไฮไลท์ของตัวบ้านชั้นบนคือด้านหน้าจะมีระเบียงม้านั่งในตัวที่จุคนได้ราวๆ แปดถึงสิบ คน ไว้สำหรับนั่งพักผ่อน ชมวิวทิวทัศน์รอบๆบริเวณตัวบ้าน ได้ในระยะที่กว้าง แถมอากาศยังถ่ายเทได้ดีอีกด้วยครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ระเบียงม้านั่งด้านหน้ายังเชื่อมต่อกันกับระเบียงด้านข้างตัวบ้าน ที่สามารถเดินทะลุไปหากันได้ สามารถเดินเข้าออกด้านหลังของห้องนอนที่หนึ่งและห้องนอนที่สองได้อย่างสบาย ทำให้เมื่อเวลาเราอยู่บ้านแล้วจะไม่รู้สึกอึดอัด เพราะสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกมุมทุกส่วนของบ้านนั่นเองครับ ว่ากันว่าบ้านไม้สักหากได้รับการสร้างจากทีมงานช่างไม้ที่ดีและมีประสบการณ์สูง รวมถึงผู้อยู่อาศัยคอยดูแลรักษาบ้านเป็นอย่างดี สามารถใช้งานได้นานนับร้อยปีเลยทีเดียวครับ บ้านไม้สักมีคุณสมบัติที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของความสวยงามและความคงทน มีเอกลักษณ์ในตัวที่ชัดเจน แขกไปใครมาเป็นต้องประทับใจกันทุกคนเลยล่ะครับ สำหรับท่านใดมีที่ดินเปล่าหรือมีที่ดินติดกับธรรมชาติ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นในสวน ทุ่งนา ภูเขา ทะเล อยากสร้างบ้านไม้สักสวยๆแบบนี้ไว้พักผ่อนกับครอบครัว จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ทส่วนตัว จะสร้างให้คุณพ่อคุณแม่ ญาติผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพ หรือต้องการสร้างประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดิน อย่ารอช้านะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่าบ้านสักทองคุณภาพบ้านร้องแหย่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ร้องแหย่งโฮม ดอท คอม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม แปด สอง หก หก ห้า สาม ห้า และ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม ห้า เก้า แล้วพบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ